สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel สบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนแลงๆเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาเบิ้งหน้าแล้วน้องตุ๊กก็สิกับแม่พูดว่าสิไปหาหนอมื้อนี้มาเบิ้งหน้าแด้แล้วก็มาค้นหลัวอะไรเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ้งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเราจะไปหาหนอไปกินแรงนี่แม่เฮาดำนาได้กี่มื้อแล้วกี่
เดือนนะบ่
ได้หนึ่งเดือนแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่ฮอดบ่หนึ่งเดือนเฮฮอด
วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
เฮาเฮาดำประมาณวันที่สิบห้าสิบหกนี่เฮาเฮฮอดสิบห้าสิบหกก็เด้อ
ไปทราบไปมือเนาะ
เออเฮาหาก็หาก็ได้สามมื้อสามมื้อหรือสามวันน่ะคนยี่สิบวัน <laughs> อ่าอ่ะให้ชมบรรยากาศทุ่งนาอีฟอร์วันเลยเหรอ
มองข้างนั่นน่ะนี่เลย
อ๋อบรรยากาศดีเลยแหละทุกคนฝ่าหมุดฝนคือฝนจะตกอู้แม่ตะนกตะนกตะนก
นี่สองห้องไปขึ้นเบิ้งขึ้นน้องอันนวอนนี่
หานอเลยทุกคนเด้อน้องตุ๊กก็มีหน้าที่เบิ้งตัวทาก <laughs> ตัวทากเอ๊ะเอ๊ะทุกคนนี่นอแต่ว่านี่นอหวานบ่เอามื้อนี้
เบิ้งก่อนมีบ่
มื้อนี้เรามาหานอที่เราปลูก
มีบ่เทออกบ่
เฮ้ออกบ่อันนี้สมนี่
เทได้
เปอะบ่มีน้องตุ๊กเขาท้ายแม่คุดเลยทุกคนเลยเพราะว่าเฮอแม่ท้ายเฮอแม่บูท้ายค่ะมันน้องตุ๊กหาแล้วแม่พัดบูบูท้ายเฮอน้องตุ๊ก
เทออก
ไม่มีเลยค่ะคืนมาก็เหนื่อยละ
นี่เทออกไปเบิ้งน้องหกน้องอัน
เฮาไปได้คืนไปเบิ่งอันเฮ็ดเทิงนี่เนาะแม่เนาะ
ไปเบิ่งน้องหกโอยเบิ่งเดี๋ยวจะขาขึ้นตึก
หืม
ขาขึ้นตึกเลย
ไว้เรียนเลย
ยังขึ้น
<laughs> ตัวทางเอง <laughs> เรียน
หาเป็นปึก
ว้ายว้ายแม่ก็จะอ้วนมาตึบเลยเด็
เออก็มาทางตึกนี่ละ
แห้งมายัดทัก ทักเอ๊ะเอ๊ะเลยทุกคน เฮ้ยฮอต
ยางแล้วว่า ตกเตอตกถึงอยู่
ตัวถากตัวยุง เอ้ย ขึ้นมากกับมือ
มีบ่ มี
อันนี้คือซุ้มใหม่ที่เขาปลูกไว้เลยทุกคนเด้อ หอนงามเดือนหกเดือนเจ็ดมา เขาก็จะหาหน่อใหม่เป็นซุ้มแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
ออกบ่ บ่ออกเราจะได้ไปเอานอกเมียน
มีบ่
มีเทียม นี่มันออกโอ้ย
ออกเหรอ ออกหรือเปล่าเนาะเอ้ยโอ้ออกแท้
นี่
นี่ไง
แต่ว่ามีเสียม
บ่มีเสียมมีแต่ส่วน ให้แม่ขุดก่อน เราจะมาหานอตา นอแบบยังถมดินอยู่เนาะทุกคนเนาะ มันจึงอ่อนจึงหวานดีเด้ แต่เธอแม่ขุด ส่วนเลยแม่ สออีนอหนึ่งก่อนเด้อ ป๊าดตัวทาก ตัวใหญ่มากเลย เฮาไปได้เอาเกลือมาเลยนี่ ทาตีนเฮาแม่
เกลือได้มา
ทาตัวทาก สุสิได้นอหนึ่ง
มันบ่แม่นเสียมมาห้าหัวขุดเด้อ
แถวผ้ามานี่ยังไงกันบ่
อืม โผเราจะว่าไปบ่ายก็เด้อซะ วัดวัดวัด
โอ้ก็ได้อยู่ เอาไปเอแล้วมันหนักแม่ นี่ดวงเยอะขนาด ใส่ตะกร้าเออ
มีแต่ดวงเดียว
อุ้ยเสียพฝน ฝน
มีแต่ดวงเดียวนะครับ
เห็นดวงเดียวแล้ว ทุกคนฝนตก ตัวทากอะ แม่จีบุ้ยออกมาทางนี้เลยเหรอ
เออลงไปทางเตอนี่
ไปฉัน
โอ้ยนอนมา โอ้ตกเดือดยันกินเม็ด
ฝนมาฝนมา แต่อีกนอนละ
จากตัวเดือดยันกินเม็ด
หน่วยพอนิทัศน์
จากตัวเดือดยันอ่ะ
ป้าฮ่าฮ่าฝนเยอะๆปะนี่วะ
ลงไปดูสามงวน
บ่มีหรอบ่ นอนในยังมันบ่มีอะมัน
หนึ่ง มีออก
ไปซุปไมเนอร์เลย ฝนตกเดี๋ยวนี้ทุกคน ติดตามแม่ฟุตหานอ
เอามาอยู่
เห็นนี่เหรอ เออนอนนี่ยอนเยอะอยู่ นี่มันก็อ้องนี่ยอตัง แต่ว่ามันหน่อยโพดบ่เอา เขาต้องเอาเนื้อเติบๆจังสมหุ่นเลย สับเท่งนึงก็ได้
อุ้ย เด็กนอนวะ
นี่บ่ได้อะตัวทากอะทุกคนเห็นบ่
นอนตายแล้ว
สองตัวเลย
มันตายแล้ว มันบุกขึ้นขึ้นแล้ว
โอ้ตัวทากสองตัวเลยอยู่บัง หน่วยผู้บ่แม่ ตัวทากกัดตีนเนาะ
หน่อยก็นั่นนึงตัวงูกินลาดอก
เนาะเอางัวเขามันก็ขึ้น อืม พัดตีนมาเนี่ยเดือดซะ
อุ้ย
ไม่อยากซับอันนั้นเลยดู
สับอยากสับแต่นอนี่นี่แต่มันสับบ่ได้นี่
มันหน่วยยังไง
มันอยากสับแต่นอนี่มันสับบ่ได้มันบ่แม่นเสียมเอ้ย
มันหน่วยยังไงเอามาดู ไก่หากมันออกมันเม็ด <laughs> เปล่า
เอาเลยนั่นก็หน่อยนึงก็ได้หน่อยนึง
หน่อยนึงนะมันกินไปแล้วนี่เนี่ยเห็นบ่
เออ ตัวได้กิน
ตัวหอกกินไปแล้วดิตัวหอกตัวหนูกินไปแล้วดิ โอ้ยกินเอาเดี๋ยวจะได้ดอพอกินเลี้ยง สาบานเล็กซอย
ไม่อยากกิน
ตัวแม่กินสักข้างนอกยังจะเอา ผมมีแต่บ่ เอาดอกแมนผมตอนนี้เขาฝนนะ
น้องเมียนไปทางเอีย
โอ้
ผ่านไป
ทางเอกก็นี่มึง
เออก็มีมือ ทางหน่อยความเอขนาดนั้น
อืมทางหน่อยคมอี
เป็นเป็นภาษา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออมแล้วเด้นี่ นี่น่ะนั่นนอนึงแล้วหรอบ่
แม่นเสียมหูเอานะ
เออ โอ้ยโอ้ยตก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  แม่ปีนที่เดอปีนนำ <laughs> เพราะเราเป็นผู้ติดตาม
บ่มีละ
เดี๋ยวนี้ฝนก็ตก บ่มีหรอบ่
มืดแล้ว มันบ่ออกปานใด
ได้แล้วล่ะลูกว่าซับนี้
พอแล้ว
พอแล้ว
อือพอกินแล้วก็ถอย
ถ้วย คนเลย เอาเมื่อเอเขาก็กินบ่เม็ด
พอกินก็เอาน้ำมันเติม
เอ้ยเอ้ย เอ้ย แกงสนามเอเดี๋ยวนึงก็แล้วได้ <laughs> สนามเอเดี๋ยวนึงก็แล้วพอกิน เอายังสองเมื่อ พืด หรือว่าซุ้มนี่นี่แม่น้องแม่นี่นี่คือจีเอ ปีนี้บ่ได้มาหานออยู่ อยู่พี่เนาะทุกคน น้องตุ๊กบ่ได้มาหานอหวาน แต่แต่ละปีน้องตุ๊กจะมาหานอหวานแต่ว่าปีนี้น้องตุ๊กบ่บ่ทัน เลยบ่ได้หาอู้แม่นอล่วงนี่เนี่ยเอาเอเออะ
แต่มันนอนเลย
เอาไปเฮ็ดนอสมนี่ อู้นอ นอล่วงออกเอว นี่ แต่ว่าอันนี้เขาบ่บ่เอา <laughs> นออันนี้เขาบ่เอา โอ้โห ตัวทาก แต่ว่าเจอทุกคนเบิ่งผ่านๆมาเนาะเออยู่ แต่บัดแถวนี้ตัวทากเองเนาะเบิ่งนี่ เนาะออกหลายหลาย ว้าย ว้าย ก็ใหญ่มาก ถ้าพี่ดีๆอันนอตาดินก็ยังอยู่เด้อ แต่ว่า หาบุกินนอนี่แต่ว่าแถวนี้ตัวทางเองไปแล้วไปแล้ว แม่น้องแม่นเปล่า ว้ายเบิ่งดีทุกคนสามสี่ตัว ไปเลย เร็ว เล่น ทางเอเอ ว้าย เฮ้ยติดอยู่มือดิเบอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวทาก แล่นจนเหนื่อย ทุกคน ตัวทากเองอ่ะ บัลละมาเป็นแบบยุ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 บสิเลยแม่พูดก็เลียนมามาเหรอ ขนาดนอล่วงนี่เด้เอ บุทาหายาก ซ้ำนี่ดูกว่าพ่อแล้วล่ะ
พอแล้วล่ะเอแล้ว
เพราะมันก่อร่วงเยอะๆเลย ยังไง บุแมนน่วงหน่อยเลย นี่
ขาโตขาโตขา
เอาไปซอยออกเลยเอโอทุกคน มึงไม่พูดขาดพัก มึง เบิ้ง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  เห็นบ่ นี่ ตาย
สองตัว
สองตัวล้วน ยังอยู่อยู่แม่
เอาเอาใหม่เอาอัน
นี่นี่
เอาไม่หินคัดมันมันตายสิ
อยู่ทางหลังคุณ ดุกไปอีสุมร่วงเกียง ความเอนี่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 
ร่วงกันเอ เอโอ
นี่นี่ หากหน่อย
หาหน่อยความเอ
ซอยตัวถาก ถ้าฝนลงนะนี่แห้งหลาย โอ้ <laughs> เลียนตัวถากอ่างตาย หาหนอเท่าที่พอกินเถอะเนาะทุกคนมาจะหาหลายอยู่แต่ว่าฝนตก เอาเท่าพอกินแล้วก็เมื่อเนาะมึง บ่ว่าจิมื้อเฮือนได้บ่ทางน่าจะมื่น หาฝนซ้ำนี่หัวมื่นแท้ขี่รถเอาไปทางนาทองอีกแล้ว
อันของแอร์ใกล้นี่เราดูเจอแล้วนะ
ไปทางนาริวเลยเนาะ
สวยสวยค่ะ
ทุกคนเมื่อกี้เขาไปหานอเดี๋ยวนี้เอ่อเมื่อกี้ฝนตกเนาะหานอลงมาแล้ว กำลังหานออยู่แล้วฝนตกลงมาแล้ว ฝนเซาละบึดเดียว แดดออกละ นี่แม่พุดเก็บมักเอือดอยู่นี่ มักเอือดหรือมักเพชร <laughs> มักเอือด เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กที่มาตาวรถใส่พอไผ่ เพราะว่าน้องตุ๊กมาคนหลัวนี่เลยทุกคน คนหลัว คนหลัวหรือว่าคนฟืน คนคนใหม่นี่ไปเฮ็ดฟืนเนาะ เฮ็ดฟืนดังไฟ มาตึมกี่เที่ยวจังกี่เม็ดพอ
มันมา สามเที่ยว
เฮ็ดเอาเด้อ
นี่ปลดอันนี้เอานี่ เห็นอะไรกินเนี่ย
ทุกคน ให้เก็บมาเอือด
ปลดอันคอมันนี่เอา เอา เน้นของเธอคือ อืม
ป้ารถวิโก้นี่สิ เฮ็ดอะไร
ว้าว เอาเห็นขึ้น
เอ๊ะ ทำไมมันจิลงฟูเหรอ
เอามา
รถวิโก้รถวิโก้หรือว่าเต้าเองบ่เป็น เอ๊ะ
ไปถึง เอา เอาไป
นี่เด้อทุกคนเดี๋ยวมาเอื้อดเด้ออีแม่เก็บเมื่อกี้เนาะทุกคนเนาะแม่เก็บมาเอือดเมื่อกี้แต่เออยู่ได้ล่ะมาเอือดมะเขืออันนี้คือมะเขือ นี่พริก <laughs> เรือมาเอือดนั่นเองอืมอืมแม่พูดอยู่พูดสิออกมือก่อนนะทุกคนเนาะแรงเดี๋ยวนี้มันห่อนแรงแล้วนึงก่อนจึงมาคนมือฮู้นี่แหละคือวันพักของตุกวันพักวันเสาร์วันอาทิตย์ที่บ่ได้เฮ็ดเครื่องขายเออเหอะไม่ได้พักเลยค่ะคนทุกคนเอามาก่อนกับบ่มีกระแจเขา <laughs> ถ้าแม่มาก่อนเนาะนี่อันนี้คือฟืน ฟืนหรือว่าหลัวไทยสำเนือเอิ้นหลัว ของเฮาขนมื้อนี้เนาะทุกคน นี่ทางนี้ด้วย โอ้โหผักอยู่นี่บักหลายวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าบ่ไปเอาฟืนก็ตัดเครื่องอยู่เฮือนเนาะทุกคน แต่มื้อนี้คือออกมาขนฟืนซะแม่กับพ่อคนทั้งวันแล้วนะทุกคน นี่ทุกคนแกงละเด้อน้อหน่อยมันเฮาเอามาแกงแล้วเนาะยังเจาะยังจงนอนึงดวงนึงเอาไปไปอยู่กินอยู่เฮือนอืมเอามาสับสับเอาแบบนี้ก็ได้หลายอยู่ได้ได้อยู่สองถ้วยทุกคนนอที่เขาไปหามาสุกแล้วเด้อนี่ พอกินแล้วเรียบร้อย มาเด้อมาเด้อมากินกันเด้อไอ้คิดว่าเอามาเหอะแต่การเดียวบ่
อืม
นี่ บ่เห็นต้มนอไปซุปเรียก
อืม
แกงจืด
แกงซื้ออัน ผักเม่น ใช้ผักแปนเบี้ยงอะไรอ่ะ
อืม
แต่ก็แซ่บ
แซ่บ
แต่ก็แซ่บอยู่
กินอยู่หายอยู่หน้าแซ่บอยู่มาเด้อกินกันเด้อ อืมนอนอยู่หวานดีขนาด นอนเมอเดี๋ยวนี้
ต้มยังพอสามสิบนาทีมาเกี่ยว
ต้มแป๊บเดียวทุกคนไปให้น้ำทิมอีก หวานดีขนาด นี่ก็มาเอื้อดเฮาไปเก็บเมื่อกี้ ไม่พูดเก็บเมื่อกี้ นี่ทุกคนตึกเบ็ดได้แล้ว ไหนปลดบ้าง
โอ้ขี้มันตักเอา
จ้วมข่างเงินเลย
โอ้ ต่างเลยอ่ะ
อย่ามันมาเออเออเออว่างว่าง
กดนี่
เออเอาเม็ดตึกมึง สบายใจขนาดนั้นทุกคน เออมานั่งตึกเวทจำแจมจำแจม จ้องแม่ลูก อยู่ไห่อยู่หน้าคือเก่า เลยนึงก็สิมือเฮือนแล้วเนาะทุกคนทาหัวอาหารเม็ด ทาตึกเบ็ดหัวอาหารเม็ดนี้แม่พูดได้อีกแล้วเดี๋ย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 ว ตึกเบ็ดขายเลยนี่ทุกคน ขายปลาหน่อยให้เขาใส่หน้าเนาะ อืม
ดูกงโลกก็บอกเยี่ยมมั้งแม่ จากนั้นตัวเลยอ่ะ
นำกลไปเป็นแถว อ่ะมันมันออกมาเลย ไม่ได้ป่ะ ปลานิน ปลานินเหลือง ไปทุกคนเดี๋ยวนี้มือเฮือนก่อนเด้อคำแล้วเนาะทุกคนเนาะตึกเบ็ดกำลังมันเลย ตัวปลากำลังกินเลยเนาะทุกคนแต่ว่า มันค่ำแล้วเขาต้องในมือเฮือนจ้า เธอแม่ยาขึ้นฟู่นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กขี่รถขึ้นตามส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกับสิริลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมสองของสาวลาวชำเหนือบ๊ายบาย